วันนี้ รู้สึกอยากกินอาหารอินโดอยากลองอยากลองอยู่หน้าร้านอาหารอินโดเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูร้านกันเลยว่าเป็นไงปะไปดูเลยปะ
เลือกเมนูเลย
ใช่ น่าจะเป็นอาหารว่างนะ
ทำไม
นี่ อาหารว่าง อันนี้เมนูอะไรวะ อายำ
ไม่มีไทยผสม
อายำเป็นเย็ด เกียมบุง เกียมบุงเป็นเย็ด โอ้
สั่งไงอะทีนี้
เลเลเลเป็นเย็ดนะเฮ้ภาษาอังกฤษ ตาจูตาหูตาหูเต็มเปเป็นเย็ด คูมิ โกเลง มีข้าวผัดไหมเขาเขาบอกว่าข้าวผัดอินโดอร่อยสุดในโลกเลยอยากลองว่ะ อะไรนี่ขนมของหวานแบบ มันคือแป้งครับ แป้งผสมถั่ว นี่ข้าวเกรียบไหมบ้านเรา ข้าวเกรียบอะ
เอามาแล้วนี่เมนูแรก
อาหารอินโดนะครับแต่ว่ามีสิ่งเดียวที่เป็นของไทยครับ
อะไร
ตะเกียบ ตะเกียบไม้สักธรรมชาติครับ
อันนี้มาม่าเผ็ดอินโดหรือเปล่า
เออมา
ไม่ใช่มาม่าเผ็ดเกาหลีเอาตะเกียบออกดิ
อ๋อ อืม กินดี หอมหอม อารมณ์เหมือนเอา น้ำแกงกะหรี่มาใส่มาม่า เราจะชิมแบบ ยังไม่ต้องปรุงนะเอาเลย
อ่ะ
สรุปเลย ต้มมาม่าบ้านเรานี่แหละ ถ้าใครอยากได้รสชาติที่ต้องการนะครับน้ำปลาครับ นี่เป็นโค้กอันนี้คือโค้ก นี่เป็นซอสเป็นซอส นี่พริกอินโด ทาน อร่อย น้ำมันอ่ะเป็นอารมณ์เหมือน แกงกะหรี่อ่ะ อืมโหนี่คนน่ากิน
มาอีกแล้วใช่ไหม
มาแล้ว
เมนูน่าจะเป็น อารมณ์เหมือนข้าวผัดนะข้างในอะดิ
อืม เอ้ยข้าวมันหอมเลย อืม
รสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อยเลยเหรอ
อืม
ลองกินกับไอ้นี่ดิไอ้แบบอะไรเนี่ยเส้นเส้นอะไรไม่รู้เนี่ย
เนี่ย
ลองชิมดิเออ
นี่คืออะไรวะ มันเหมือนอะไรสักอย่างหนึงแต่นึกไม่ชื่อไม่ออก มันไม่ได้แบบว่า น่าเกลียดอะรสชาติดีเลย
ชาติดีเลยจานนี้โอเคเลยเนี่ย
เออโอเคเลยโอเคเลย โอเคผ่านเลยเลยแต่กูไม่รู้ว่าเขาจะต้องปรุงอะไรเพิ่มไหมเนี่ยดิ พอพอจะไปใส่เยอะ โคกโคก
มาโลไม่เรียน
อร่อย อันนี้อร่อยเลยใส่นี่ด้วย ซอสมันโคตรหอมเลยว่ะ เอาเป็นว่ากูอยู่ประเทศอินโดแล้วกูไม่อดตายอะเพราะกูกินได้
เดี๋ยวรอเมนูต่อไปแล้วกันนะ
อืม เห็นน้ำพริกไหม เป็นน้ำพริกหนุ่มกับน้ำพริกแก่ไงน้ำพริกหนุ่มมันจะเป็นอย่างเงี้ยสีบ้านเรา น้ำพริกแก่ก็นี่แบบนี้ ไก่
นี่อะไรอ่ะถั่วตัดอ่ะ
ไก่ทอด อืม
ชิมดิ
เฮ้ยไม่แข็ง เค็ม นี่รสชาติใช่ไหม
เน้นๆเลยเน้นๆเลยเออ โอเค
อืมเหมือนกัน นี่อันนี้มีรสชาติ เปรี้ยวหวาน น้ำพริกบ้านเราเลย อันนี้ไม่ชัดรอนี่ก่อนชัดๆหน่อย โอ๊ย อร่อย อร่อย ผัดเผ็ดปลา ผสมไข่ ของเผ็ดที่กูถนัดอยู่แล้ว
เทมเป้
เนี่ยเป็นเนื้อปลาหมดเลยเนี่ย
อะไรสักอย่าง
อืมผัดพริกปลาบ้านเราแหละ อร่อยไม่มีความคาวเลยเครื่องเครื่องโคตรชัดแล้ว แต่ว่ากูมีเมียอินโดได้แล้ว อยู่ได้กูกินได้แล้ว
อยากคิดอยากคิด
<laughs> เมียอยู่นี่น่ะ ไปเลี้ยว โคตรอร่อย ผัดมาม่าแหละใช่ไหม
ผัดมาม่า
ผัดมาม่าอินโด
สักทีวะ เออลองตักใส่ไอ้นี่เลย ตักเออ
เมี่ยงเมี่ยงเมี่ยงอินโดครับ เด้อพี่น้อง ไปครับ ว่า
อร่อยอะ
อร่อย
รสชาติเป็นไงผัดมาม่า
มันมันก็เหมือนผัดมาม่าบ้านเราแต่ว่า สิ่งที่มันแตกต่างก็คือ กลิ่นมันไปกลิ่นเวลากินเข้าไปเครื่องเทศมันก็ยังเป็นเครื่องเทศอินโดอ่ะ อืม
สปาเกตตี้
ใช่ไหม นี่มีมะนาวด้วยถ้าบีบมะนาวกันปะวะ
ตัดง่ายไหม
เขาจะอารมณ์เหมือนสปาเกตตี้ปะเนี่ยว่าห้ามสับอ่ะ
เดี๋ยวบาปอ่ะ
คนคนอิตาลีจะโกรธเอา ไปครับ อืม เค็ม
มันคืออะไรมันคือแป้งวะ
ๆอืม ลองเส้นมาม่าเลย
รสชาติอ่ะ
รสชาติก็โอเคแต่ว่ากลิ่นมันก็เหมือนกันกลิ่นกลิ่นเดียวกันเลย อร่อยลองลองว่าอร่อยเลย ปกติผมเป็นคนกินยากนะแต่อาหารอินโดที่ผมกินได้ ถ้าใครชอบกินเผ็ดก็ เหมือนผมอะ ทางเลยทางผมเลยเนี่ย ก็คือไปอยู่อินโดไม่อดตายแล้วอร่อยกินได้ ถ้าคะแนนเต็มร้อยก็ เอาแปดสิบห้าเลย ถึงใจถึงใจค่อยไหล
ได้ ได้เยอะนะ
ได้เยอะได้เยอะโอเคเลย ถึงแม้ว่าเจ้าของร้านจะตึงๆไปหน่อยก็อร่อยอยู่
ราคาเป็นไง
ฮะ ราคาเหรอ
จับต้องได้นะ
ต้องได้ต้องได้ก็ถือมาเที่ยวอย่าไปคิดเยอะ อาหารก็คล้ายๆบ้านเราแหละแต่แค่แตกต่างที่เครื่องเทศ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปกินอะไรกันต่อก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปของ เหว๋า Channel ครับ ไป ไปพอแล้ว